นี่คุณ ตกลงไม่มีพยาบาลพิเศษ มาเฝ้าไข้ฉันหรอกเหรอ ฉัน ลูกสาวเจ้าของโรงพยาบาล ทำไมถึงไม่มีใครเต็มใจมาเฝ้าไข้ฉันน่ะ ฉันไม่สบายนะ ดวงตาคู่งามแข็งขึง มองคนที่นั่งอ่านหนังสือแฟชั่น ที่โซฟาตัวใหญ่ในห้องกว้าง ดูเหมือนเจ้าหล่อน จะไม่สนใจสิ่งแวดล้อมรอบข้างแม้แต่น้อย ปลายฟ้าละสายตาออกจากหนังสือ แฟชั่นเสื้อผ้าที่เธอชื่นชอบเป็นพิเศษ เฮ้ย คุณมนทนีคะ ก็โรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งใหม่นี่คะ ถึงแม้นจะเปิดให้บริการยังไม่เต็มรูปแบบ แต่ก็ได้รับความนิยมจากคนในพื้นที่เป็นอย่างมากนะคะ ถึงแม้นว่าอัตรากำลังของพยาบาล จะมีมากเกือบ50คน แต่ก็งานล้นมือแทบจะทุกคนเลยนะคะ ฟ้าพิจารณาแล้วว่าให้น้องๆเข้าไปดูแล ผู้ป่วยที่ป่วยจริงๆนั่นแหละค่ะ ถูกต้องแล้ว ส่วนคุณ ถ้าคุณหมอปอน ไม่ขอร้อง แม้แต่ดิฉันเองก็คงไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอกค่ะ อะไรจะขนาดนั้น ใครเป็นคนออกคำสั่ง ให้พยาบาลพิเศษ ไม่ต้องมาเฝ้าไข้ฉัน มนทนีลุกขึ้นนั่ง พิงหัวเตียงกว้างอย่างรู้สึกไม่พอใจ ที่เธอไม่ได้รับการให้ความสำคัญเท่าที่เธอต้องการ จะใครอีกล่ะคะคุณมนทนี ก็ ดิฉันเองนี่แหละค่ะ พ่อเป็นหัวหน้าพยาบาล ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของดิฉันเองนะคะ น้ำเสียงใสหวาน ดูเข้มขึงขึ้นมากกว่าปกติ ดวงตาคู่งามก็จ้องเขม็ง สบตากับคนที่นั่งพิงหัวเตียงอยู่อย่างไม่ยอมอ่อนข้อให้ เธอก็เหมือนกันนะปลายฟ้า ขัดใจฉันไปซะทุกเรื่อง อย่าทำเป็นลำพองตัวนะ ว่าที่ปอนเขาให้ท้าย ถ้าฉันทนไม่ได้ขึ้นมา เดี๋ยวโดน สิ้นประโยคก็จ้องมอง คู่สนทนา ด้วยกริยาที่ทะมึงตึง ค่ะ จะรอนะคะ ถ้าฟ้าโดนวันไหน บอกหน่อยแล้วกันนะคะ จะได้เตรียมตัว ถ้า โดนคุณทำอย่างว่า ดิฉันก็คิดว่า ก็น่าจะดีอยู่ไม่ใช่น้อย คงจะน่าตื่นเต้นเอาการนะคะ พูดจบก็ยักไหล่ทั้งสองข้างขึ้นลง อย่างไม่ยี่หระ กับคำพูดของอีกคนที่ดูจริงจังไปซะทุกเรื่อง เมื่อได้ปะทะคารม กับเจ้าหลอด ปลายฟ้าคลี่ยิ้มออกมา แล้วหลุบสายตาลงต่ำ มองหนังสือแฟชั่นตรงหน้าอย่างสบายอารมณ์ นี่ เธอ ที่ฉันพูดว่าโดน ฉันหมายถึงว่า โดนไล่ออกต่างหาก ไม่ใช่โดน โดนเรื่องอย่างว่าสักหน่อย ดวงตาคู่งามถลึงเหลือก มองคนที่นั่งทำหน้าละลื่น อยู่อย่างขัดในหัวใจ ก็ใครจะไปรู้ล่ะคะ ว่าคุณหมายถึงโดนอะไร เห็นช่วงหลังๆมานี่ เวลาคุณเห็นหมอปอน ดูคุณชอบแสดงอาการหื่นๆ ออกมาอย่างไม่ปิดบังเลยค่ะ ทำกันยังว่าหมอปอน ทำเรื่องอย่างว่าเป็นแค่คนเดียวนะคะ อย่ามาทำเป็นปากดีนะ ไม่มีใคร เก่งเรื่องอย่างว่าเท่ากับปอนอีกแล้ว ปอนเก่งที่สุด จมูกเรียวงามย่นเข้าหากัน ส่งให้คู่สนทนาอย่างนึกหมั่นไส้ ลองมาแล้วหลายคนเหรอ ร่านจริงๆ คุณเนี่ย เอ่ยตำหนิอีกคนออกไปอย่างไม่ปิดบัง อะไร เธอเป็นใคร ที่มีสิทธิ์มาวิจารณ์ฉันจอดชอดอยู่อย่างนี้ แล้วก็รู้ไว้เลยนะ ผู้หญิงที่มีโอกาสเข้าถึงเนื้อถึงตัวฉัน มีแค่ปอนแค่คนเดียวเท่านั้นแหละ และฉันก็รักปอนมากมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว รู้ไว้สิด้วย น้ำเสียงแง่งอน คู่สนทนาอย่างไม่ยอมลดละ คุณมนทนีคะ ถ้าเป็นอย่างที่คุณพูดไฉนเลย คุณกับคุณหมอปอนถึงได้เลิกกันล่ะคะ จนคุณหมอ เธอต้องไปแต่งงานกับคุณหนูออนนะคะ เฮ้ย เลิกพูดเถอะค่ะ พูดมาก็เห็นลิ้นไก่คุณแล้ว ฟ้าไม่อยากฟัง นอนพักเถอะนะคะ เอาเป็นว่าฟ้า ก็จะนั่งอยู่เป็นเพื่อนคุณจนถึงเช้าแล้วค่ะเพื่อความสบายใจของคุณหมอปอนะคะ ปลายฟ้าสายหน้าไปมา ด้วยรู้สึกละเหี่ยในหัวใจ ที่หญิงสาวคู่สนทนาไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นกับเจ้าหล่อน ความเงียบเข้าปกคลุมห้องกว้างโดยพลัน ไม่นานเสียงใสหวาน ก็แว่วมาเบาๆให้พอได้ยินแค่สองคน พูดไปแล้ว ก็มนนี่แหละค่ะที่ผิดเอง จบประโยคดวงตาที่ดูแข็งกร้าว เมื่อคู่ใหญ่ๆก็เศร้าสลดลงแทบทันทีเมื่อหวนคิดถึงอดีต ที่เคยใช้ร่วมกันกับหมอสาว หยดน้ำใสๆไม่รู้มาจากไหน ไหลอาบสองแก้มงาม ราวกับทำนบน้ำแตก ความเงียบเข้าปกคลุมไปทั่วบริเวณกว้าง ปลายฟ้าแปลกใจ ที่เสียงของอีกคนหายไป เธอจึงเงยหน้าขึ้นจากหนังสือ มองคนที่นั่งอยู่บนเตียงแทบทันที ภาพที่เห็นทำให้ปลายฟ้าตกใจขึ้นมาอย่างแรง คุณมน ทำไมคุณร้องไห้ล่ะคะ ปลายฟ้าลุกขึ้นยืน เดินไปนั่งขอบเตียงข้างๆคนดวงหน้างามที่เต็มไปด้วย หยดหยาดน้ำตาใสๆไหลนองอยู่เต็มหน้า ปลายฟ้าไม่พูดว่าอะไรอีกต่อแล้ว แต่เธอเลือก ที่จะเอื้อมมือดึงคนที่นั่งอยู่ มาสวมกอดไว้แนบอก เสื้อเชิ้ตสีขาวเนื้อละเอียดที่เธอสวมใส่ เปียกชุ่มไปด้วยหยดหยาดน้ำตา ของคนที่อยู่ในอ้อมกอดของเธอขณะนี้ ความเงียบและเสียงของหัวใจทำให้บรรยากาศดูอึมครึม เต็มไปด้วยความเศร้าสลด ขึ้นมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มนทนีสวมกอดหญิงสาวเจ้าของอ้อมกอด ที่สุดแสนจะอบอุ่นกลับไปเช่นกัน ด้วยอยากจะเกาะเกี่ยวหาความอบอุ่นมาเติมเต็ม หัวใจที่เบาโหวงของเธออยู่ขณะนี้ยิ่งนัก เวลาผ่านไป จากวินาทีเป็นนาที ต่ออีกหลายๆนาที แต่ น้ำตาเจ้ากรรมของหญิงสาว ก็ไม่มีทีท่าที่จะหยุดไหล นานเท่าไหร่แล้ว ตั้งแต่เธอเลิกกับ อดีตสามี นอกจากอ้อมกอดของผู้เป็นบิดาแล้ว มนทนีเธอก็ไม่เคยได้รับ อ้อมกอดที่แสนอบอุ่นอย่างนี้ จากใครที่ไหนมาก่อน ขนาดคนที่เธอตั้งใจกลับมาหา คนที่เคยเป็นเจ้าของของหัวใจ แต่เจ้าหล่อนก็ทำเป็นเมินเธอแทบจะทุกครั้งเมื่อได้ใกล้ หนำซ้ำ วันเวลาก็ทำให้อดีตคนรัก มีคนของหัวใจเข้ามาครอบครองแทนเธอเสียแล้ว ถึงขนาด มีพิธีแต่งงานกันอย่างเปิดเผย ตั้งแต่วินาทีนั้น มนทนีก็รู้เลยว่า ความสัมพันธ์ของเธอกับหมอสาว คงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปไม่ได้แล้ว ถึงแม้นว่าเธอจะพยายามสานความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกันมากแค่ไหน หลายครั้งที่มนทนีพยายามมองหาความแตกต่าง ในน้ำหนักของความสัมพันธ์ มองว่าสิ่งที่ให้กับสิ่งที่รับ มันไม่พอดีกันสักเท่าไหร่ ที่ผ่านมาเธอกับอดีตแฟนสาว ยิ่งคิดก็ยิ่งต่าง มนทนีเริ่มมองว่า ไม่มีค่าที่จะมอบความรัก ให้กลับไปเป็นเหมือนเก่าได้อีกแล้ว แล้วเข็มตาชั่งของความรู้สึกก็เบนลง ดุจเหมือนเธอสองคนยืนอยู่คนละฟากฝั่ง ถ้าเธอเอาความรัก ที่มีต่อหญิงคนรักใส่ถุงแล้วชั่ง เข็มของตาชั่ง ที่เคยตรง ก็เบนไปมา ซ้ายทีขวาทีในความรู้สึกของเธอ ความรัก ที่เธอมีต่ออดีตหญิงคนรัก ตอนนี้เธอรับรู้ได้ดี ว่ามันไม่มีค่าอะไรอีกต่อไปแล้ว ถึงแม้น้ำหนักที่มากกว่า ก็ไม่ได้ทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นเลย มนทนีรับรู้ดีว่า ความสุขของคู่ชีวิต ไม่เคยได้มาจาก การพยายามว่าใครจะรักใครอีกคนได้มากกว่า แต่มันได้มาจาก ความรัก ที่ไม่ต้องชั่งตวง วัดค่าอะไรเลย มนทนีเข้าใจดี ในกฎของข้อนี้ คุณมน คุณอย่าร้องสิคะ ฟ้าก็แค่ชวนคุยเอง แล้วก็ไม่คิดว่าจะตำหนิอะไร คุณจริงจังสักหน่อย ฟ้า พูดอะไรผิดไปทำให้คุณไม่สบายใจ ฟ้าขอโทษนะคะ หยุดร้องเถอะนะคะ เสียงใสหวานละมุนนุ่มขึ้นมาอย่างหวังปลอบ ฟ้าแพ้น้ำตาค่ะ ฟ้าไม่ชอบเห็นน้ำตาของใครนะคะ จบประโยคปลายฟ้าก็ดันร่างบางของอีกคนออกห่าง พร้อมกันนั้นก็ยกนิ้วเรียว ปาดหยดน้ำตาออกจากแก้มปลั่งอย่างเบามือ หยุดร้องไห้เถอะนะคะ คุณมน อะไรที่ผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไปเถอะนะคะ คุณเองก็ไม่ใช่ผู้หญิง ที่ขี้ริ้ว ขี้เหร่อะไร จีบใครหรือรักใคร ขี้คลาน คนคนนั้น จะคลานขึ้นเตียงกับคุณแทบจะทุกรายเลยค่ะ เอ่ยให้กำลังใจหญิงสาวออกไป ด้วยอยากให้ได้คิด เว้นเสียแต่ คุณหมอปอนเท่านั้นแหละค่ะ รายนั้นน่ะ เขารักมั่น รักจริงนะคะ หืม ทุกคนเลยเหรอคะ ที่คุณหมายถึง มนทนีเอ่ยถามออกไปด้วยความแปลกใจ <laughs> ก็ใช่นะสิคะ ก็คุณมนสวยซะขนาดนี้ ถ้าเกิดคุณต้องตาต้องใจใครขึ้นมา ร้อยทั้งร้อย ไม่มีใครปฏิเสธคุณหรอกค่ะ คนหน้างามยิ้มร่าออกมาอย่างเต็มหน้า ด้วยหวังจะให้กำลังใจคนที่ เพิ่งห่างหายไปจากหยดน้ำตา ที่เธอเพิ่งเช็ดออกให้ แล้ว คนที่กำลัง กอดมนอยู่ตอนนี้ล่ะคะ ถ้ามนจะจีบ จะมีหวังไหม จบประโยคของหญิงสาว ดวงตาคู่งามของปลายฟ้า ก็เปิดโพงขึ้นมาด้วยความตกใจสุดขีด ที่ได้ยินประโยคนั้นของหญิงสาว คุณมน คุณพูดอะไรคะ คุณรู้ตัวไหมคะเนี่ย ค่ะ มนรู้ตัวดีค่ะ ว่าพูดอะไรออกไป มนทนีดันตัวเองออกห่างอ้อมกอด ของคนที่เธอเอ่ยถาม เพื่อจะมองหน้าหญิงสาวที่ตอนนี้ ทำหน้าตื่นตื่น ได้อย่างถนัดถนีมากขึ้น คุณฟ้า กล้า ที่จะลองคบกับมนดูไหมคะ เสียงใสหวานเอ่ยถามออกไปอย่างดูจริงจัง ซึ่งตอนนี้ดวงหน้างามของเจ้าหล่อน ปราศจากหยดหยาดน้ำตา ที่หลั่งไหลออกมาเมื่อครู่เสียแล้ว หลงเหลือเพียงแต่แววตาคู่งามที่พาระยับไหว ขึ้นมาอย่างลิงโรด พร้อมเฝ้ารอฟังคำตอบของคนที่เธอเพิ่งเอ่ยถาม คุณมนคะ คุณมน อย่ามีใคร เพียงเพราะไม่มีใคร เพราะสิ่งนั้นมันจะทำร้ายทั้งคุณ และคนคนนั้นได้นะคะ เอ่ยเตือนคนที่จ้องมองเธออยู่ไม่วางตา อย่างหวังเตือนสติ <laughs> มนคิดไว้แล้วล่ะค่ะ ว่าคุณฟ้า ไม่กล้า กลัวละสิ เห็นปากดี ต่อปากต่อคำกับมน ไม่ยอมหยุดปาก แต่พอเข้าจริงๆแล้ว ก็แค่คนใจประซิว เอ่ยประชดอีกคนออกไปอย่างหวังประเมิน ใครว่าฟ้าใจประซิวคะ แค่เรื่องแค่นี้เอง ถ้าคุณมนกล้าลอง ฟ้าก็กล้าลองไม่แพ้คุณหรอกค่ะ ดวงตาคู่งามฉายแววแห่งความจริงจังขึ้นมาแทบทันที เมื่อสิ้นประโยคท้าทาย ของคนตรงหน้า <laughs> โอเค โอเค งั้น เรามาลองคบกันสักตั้ง มนก็อยากรู้นะคะว่า คุณจะกล้า คบกับมนได้นานแค่ไหน ปลายคางมนเชิดขึ้นแทบทันที เมื่อสิ้นประโยคนั้น แล้วคุณมน อย่ามาร้องไห้ขี้มูกโป่งอย่างเมื่อกี้อีกแล้วกัน เมื่อตัดสินใจคบกับฟ้าแล้วนะคะ ถ้าไม่กล้า หรือแค่พูดเล่นๆ ก็รีบถอนคำพูดเถอะนะคะ ฟ้าเตือนไว้ก่อน จมูกงามย่นเข้าหากัน ส่งให้คนตรงหน้าอย่างนึกหมั่นไส้ ในความมั่นโหนกมั่นหน้าของอีกคนยิ่งนัก ซึ่งเจ้าหล่อน ดูจะมั่นใจในตัวเองเสียเหลือเกิน ที่เอ่ยข้อเสนอเมื่อครู่นี้ งั้นเริ่มจาก สัมผัสแรก ของความสัมพันธ์เลยแล้วกันนะคะ ไม่พูดเปล่า ปลายฟ้าก็โน้มหน้าเข้าไปใกล้ ประกบปากบางที่เผยอค้างอยู่อย่างถือวิสาสะ มนทนีตกใจนิดๆในตอนแรก เมื่อเธอถูกจู่โจมจากอีกคนอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว แต่สัมผัสที่เธอได้รับ ชวนให้มนทดีตอบรับ สัมผัสนั้นกลับไป ด้วยลีลาพลิ้วไหวไม่แพ้อีกคนเลย สองร่างเริ่มร้อนฉ่า เพราะฝ่ามือที่ต่างคนต่างสำรวจเรือนร่าง ของอีกคนอย่างไม่มีใครยอมใคร การสัมผัสกันและกันของสองสาว เต็มไปด้วยความหื่นกระหาย จุมพิตดูดดื่มเต็มไปด้วยความหวาน กลีบปากนุ่มเผยอเปิดให้ลิ้นเรียวของอีกคนสอดแทรกเข้าไปสร้างความซ่านสยิว อย่างเต็มใจ ไฟปรารถนาเริ่มโหมแรง ไอร้อนตีตื้น กำลังจะเผาผลาญหญิงสาวทั้งสอง ให้หลอมละลาย ลิ้นเล็กสอดสายกวัดรัด เข้าไปดื่มด่ำกับความหวานชื้นอย่างหิวกระหาย เมื่อความหวานเริ่มเอ่อล้น ปลายฟ้าก็ระเลื่อนปากอุ่นออกห่าง ไร้ไปตามใบหูเล็กๆเลียวของคนที่อยู่ในอ้อมกอด พร้อมกันนั้น ก็ขบกัด ตวัดลิ้นเรียวไร้จูบอย่างหวังเอาใจ จนร่างงามของเจ้าของใบหูเล็กเล็กสั่นสะท้าน ปลายฟ้าหัวเราะคิกออกมาอย่างถูกใจ เมื่อสัมผัสได้ถึงอารมณ์กระสันซ่าน ของอีกคน ที่ดูทีท่าแล้ว บทเพลงรักของเธอคงจะหยุด เอาไว้ไม่ได้ง่ายๆเสียแล้ว เป็นไงคะคุณมน รีลาของฟ้าเมื่อคืนนี้ คนที่ผ่านๆมาของคุณ คงจะสู้ฟ้าไม่ได้แน่ๆเลยค่ะ ไม่งั้นคุณมน คงไม่ร้องครวญครางขนาดนั้นหรอกนะคะ แหวะ ก็งั้นๆแหละ คุณเอง ก็คางกระเสาไม่ต่างจากมนหรอก อย่ามาทำเป็นปากเก่งหน่อยเลย ตอบอีกคนออกไป อย่างไม่ยอมลดละ งั้นมานี่เลยค่ะ จะทำให้ดูอีกที ที่ว่าใครจะคางเสียงดังกว่ากัน โอ๊ย คุณฟ้าไม่เอาแล้วค่ะ มนไม่สบายอยู่นะคะ ปลายฟ้าไม่ฟังเสียงทัดทาน กอดรั้งคนในอ้อมกอดเข้ามาแนบตัวมากขึ้น มนทนีพยายามสะบัดหน้าหนีปากอุ่น อย่างเป็นพลวัน ปลายฟ้าหัวเราะร่าออกมาอย่างสุขใจ เมื่อเห็นปฏิกิริยาของอีกคน ที่แสดงออกต่อเชิงรุกของเธอ สุดท้ายปลายฟ้า ก็สวมกอดเกี่ยวกวัดรัด มนทนีเอาไว้มั่น สิ่งที่เธอทำคือ ทำให้อีกคน กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนเตียง กอดกายอีกคนอยู่อย่างนั้นอย่างนึกสนุก มนทนีตกใจร้องกรีดกรีด ออกมาอยู่หลายครั้ง เมื่อ รู้ตัวว่าถูกแกล้ง ปล่อยเดี๋ยวนี้นะคะคุณฟ้า มนเวียนหัวนะคะ คนฟังทำหูทวนลม ไม่หยุดใช่ไหม พูดจบ มนทนีก็ออกแรงดีดตัวขึ้นค่อม คนที่เอาแต่แกล้งเธอ ทันใดนั้น เจ้าหล่อนก็ตกอยู่ใต้ร่างจนได้ แล้วเปลี่ยนเป็นเธอเองที่เป็นคนคุมเกม มนทนีหัวเราะร่าออกมาอย่างสดใส เสียงหัวเราะกังวานดังลอดประตูห้องออกไปอย่างไม่คิดจะปิดบัง เอ๊ะ หมอปอน มนอยู่ในห้องกับใคร ทำไมถึงหัวเราะสดใสได้ถึงขนาดนั้น ผมไม่ได้ยินเสียงหัวเราะของลูกสาวมานานเหลือเกิน ตั้งแต่มนเลิกกับสามีกลับมาเมืองไทย ผมก็เห็นแต่ลูกสาวร้องไห้ซะเป็นส่วนใหญ่ ยิ่งตอนที่หมอปอนแต่งงานด้วยแล้ว มนแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคนเลยนะ เอาแต่ร้องไห้และโทษตัวเองว่าเป็นเพราะลูกมนเองที่ทำให้สูญเสียคนรักดีๆอย่างหมอปอนไป ดวงตาคู่เข้มรื่นไปด้วยน้ำตาขึ้นมาแทบทันที ที่ได้หวนคิดถึงความทุกข์ทรมานของลูกสาวต่อเหตุการณ์ที่ผ่านมา ผอ.คะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ และปอนคิดว่าเวลาแห่งความเศร้าโศกของมนได้จบลงไปแล้วล่ะค่ะ ฟังสิคะ เสียงหัวเราะนั่นของมนตอบโจทย์ทุกๆอย่างเลย ว่าต่อนนี้ไปมนเขาจะได้พบแต่ความสุขนะคะ เพราะคนที่ปอนคัดเลือกมาเพื่อจะให้ใกล้ชิดกับมนนั้น ปอนคิดว่า ปอนเลือกไม่ผิดหรอกค่ะ คุณฟ้าเธอเก่ง เก่งทั้งวิชาการและการบริหารคน ปอนคิดว่าถ้ามนตัดสินใจมาดูแลโรงพยาบาลแห่งใหม่ของเราที่นี่ ผู้ช่วยคนนี้จะทำให้มนผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างสบายแน่นอนเลยค่ะ ดวงตาคู่งามวาวโรจน์ขึ้นมาอย่างมุ่งมั่น ได้ฟังอย่างนี้แล้ว ผมก็สบายใจจังเลยครับ ขอบคุณหมอปอนมากเลยนะ ที่ไม่ถือสาในสิ่งที่มนเคยทำร้ายจิตใจของหมอปอนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ หนำซ้ำยังแนะนำและหาคนที่จะทำให้ความสดใสของลูกสาวของผม กลับมามีชีวิตชวาอีกครั้ง ผมไม่รู้จะขอบคุณคุณหมอปอนอย่างไรแล้วนะครับ เอาเป็นว่า ผมมีของขวัญจะให้คุณหมอปอนนะครับ หลังจากผมเรียกให้คุณหมอปอนมาหาเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ผมก็ให้เด็กพาคนของหัวใจของคุณหมอไปพักที่ห้องพักของคุณหมอแล้วล่ะครับ ผมไปชวนและดูแลให้หนูออน เดินทางมาเซอร์ไพรส์คุณหมอพร้อมๆกับผม ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว ดูท่าหนูออนจะเหนื่อยเอาการ บอกกับผมว่าไม่เคยเดินทางไกลขนาดนี้มาก่อนนะครับ ผมเลยให้ขึ้นไปพัก ที่ห้องของคุณหมอ ตั้งแต่คุณหมอออกจากห้องแล้วล่ะ เอ๊ะผอ.พูดอะไรคะเมื่อกี้นี้ ปอนได้ยินไม่ผิดใช่ไหมคะว่า หนูออนบินมาหาปอนพร้อมๆกับท่านผอ.นะคะ ใบหน้าคมพยักหน้าเงกๆ เป็นเชิงตอบรับคำถามของหมอสาว ท่านผอ.คะ เป็นไปได้ยังไงคะนี่ ก็เมื่อคืนปอนยังคุยกับหนูออนอยู่เลยว่า กำลังยุ่งอยู่กับกิจการร้านอาหาร และ ต้องดูแลเพจบอนสี อย่างจริงจังนะคะ เพราะลูกค้าเยอะเหลือเกินค่ะช่วงนี้ แต่ไงเช้านี้ มาโผล่ที่นี่แล้วล่ะคะ หมอสาวยิ้มร่าออกมาอย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เมื่อรับรู้การมาของอีกคนที่เธอคิดถึงยิ่ง ผมเองแหละ บอกให้หนูออนไม่ให้บอกหมอปอน กะว่า จะให้หนูออนมาเซอร์ไพรส์หมอปอนสักหน่อย และคิดว่าจะชวนให้มาร่วมงานเปิดตัวโรงพยาบาลเอกชนใหม่ของเราอย่างเป็นทางการนะครับ ผมคิดว่า หลังจากเปิดกิจการอย่างเต็มตัวแล้ว จะให้หมอปอน บินกลับไปประเทศไทย พร้อมๆ กับหนูออนเลย ผมจะดูแลที่นี่ต่อให้เอง ถ้าลูกมูลมีผู้ช่วย ที่ดีสามารถดูแลกิจการที่นี่ได้ดีแล้วผม จะกลับไปที่เมืองไทย คิดว่าจะปล่อยให้ลูกมนดูแลที่นี่ต่อเลย หมอปอนว่าดีไหม <laughs> ดีอยู่แล้วล่ะค่ะ และปอนยืนยันได้เลยนะคะว่า มนเขาทำได้อยู่แล้วล่ะค่ะ ยิ่งมีคุณฟ้า คอยช่วยเหลืออีกด้วยแล้ว ยิ่งไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ขานั้นเขาเก่งทั้งบู๊ทั้งบุญ เอ่ยสาธยายคุณสมบัติของอีกคนออกไป ยังหวังอวด <laughs> ก็น่าจะเก่งเอาการ ไม่งั้นคงไม่ทำให้ลูกมนหัวเราะออกมาได้เสียงดังขนาดนั้นหรอกครับ ขอบคุณหมอปอนอีกครั้งนะครับ เอาล่ะ ผมไม่เข้าไปรบกวนลูกมนแล้ว ปล่อยให้มีความสุขอย่างนั้นและดีแล้ว และวันนี้หมอปอนก็หยุดงานเลยนะ ถ้ามีอะไรเร่งด่วน เดี๋ยวผมจะดูแลต่อให้ ไปเถอะ ไปหาคนหัวใจของหมอเถอะ ห่างกันมาก็4 เดือนแล้วไม่ใช่หรอ หมอปอนคงจะคิดถึงหนูออนแย่เลย คิดว่าจะแกล้งให้กลับไปเจอที่ห้องหลังจากเลิกงาน ผมเปลี่ยนใจแล้ว ไม่อยากจะทรมานให้ใครคิดถึงใครมากกว่านี้แล้วล่ะครับ เพราะผมอยากเห็นคนรอบๆตัวของผมมีความสุขนะครับ งั้นเอาอย่างที่ท่านผอ.พูดเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวปอนขอตัวก่อนเลยแล้วกัน ปอนคิดถึงหนูออนเหลือเกินนะคะ ไปเถอะครับ ผมเข้าใจ นายแพทย์กฤษยิ้มกว้างออกมาอย่างสุขใจ เมื่อเห็นกริยากวีกวาดของหมอสาว ที่รีบวิ่งตรงไปยังตัวลิฟต์ที่อยู่ใกล้ที่สุด กดปุ่มเปิดทีรัว เพื่อให้ลิฟต์เปิดตัวออกให้เร็วอย่างใจคิด คนมองได้แต่ส่ายหน้าคมไปมาอย่างนึกเอ็นดูในกริยาของหมอสาว แต่สิ่งที่เขากำลังพอใจอย่างแรง ไม่แพ้กริยาของคนที่รอลิฟต์เปิดอยู่เลย นั่นก็คือเสียงหัวเราะของบุตรสาวที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงง่ายๆ